วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร 02-617-2111 SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02-722-2222
มีรถเราก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันทีเฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีดีผ่อนได้ดังใจ เรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหน ก็มาโปะโปะโปะเฮ้
ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ ATM ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร 0277 ตัว
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกลเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย 026172111 Exim Bank สนับสนุน SMEs และ OTOP ไทยสู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา แล้ว SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดีเขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกลตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรัฐบาลปู5เนี่ยกำลังจะคลอดออกมาแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นรวดเร็วกว่าที่คาดการไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเร่งรีบในการที่จะเรียกว่ากอบกู้สถานการณ์ของรัฐบาลนี่ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่า ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนหลายเรื่องเลยคุณสุชัย
ครับ
กับเรื่องข้าวนี่เรื่องหนักนะครับแล้วก็เรื่องกู้เงิน2ล้านล้านนะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องของโครงการ เรื่องน้ำนะครับ
อืม
2-3 แสนล้านนี่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากคือพูดง่ายๆไม่มีข่าวดีเลยกับรัฐบาลชุดนี้
ก็สำลักข้าวสำลักน้ำก็บอก
<laughs> ก็ที่น่าสนใจมากคุณชัยก็คือวิธีการปรับครม.ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันก็เหมือนครั้งที่ผ่านมา 3-4 ครั้งที่ผ่านมา
แต่ไม่เหมือนตรงที่ว่ามัน ใหญ่กว่าแล้วก็ลึกกว่าคราวที่ทุกครั้งที่ผ่านมา
ใหญ่กว่า เยอะกว่าแต่วิธีการกระบวนการนี้เหมือนกันคือใครก็ตามที่เข้าข่ายว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ อืม
ต้องไปกรอกแบบฟอร์มเหมือนสมัครงานนะ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่กรอกนี่ไม่รู้นะว่าตำแหน่งอะไรนะ
ใช่ครับ
ให้กรอกไว้ก่อนเอาประวัติไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็จะรู้ทีหลังว่าตำแหน่งนั้นคืออะไร
อืม อืม แต่เจ้าตัวไม่รู้
ไม่รู้
ว่าจะได้ตำแหน่งรัฐกระทรวงไหนอย่างไร
ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามได้ว่าเวลาเลือกใครมานั่งตำแหน่งไหนเนี่ยมันวัดจากอะไรอ่ะมัน
อืม
ไม่มีการพูดคุยว่าคุณพร้อมไหมประสบการณ์คุณสอดคล้องกับตำแหน่งที่คุณจะรับไหม
อืม ครับ
เหมือนกับรัฐมนตรีศึกษาคุณพงเทพ เทพกาญจนาที่เคยเปิดใจจำได้ไหม
ครับ
ที่บอกว่าตอนที่ไปกรอกไปสมัคร <laughs> นะครับ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมากระทรวงอะไร
ไม่รู้เลยนะครับ มีโทรศัพท์มาบอกว่าพรุ่งนี้มากรอกหน่อยนะครับแล้วก็เขาก็ไปกรอกเสร็จก็ วันรุ่งขึ้นก็จะมีคนโทรบอกว่าคุณได้ตำแหน่งนี้แล้วนะเจ้าตัวอาจจะไม่อยากได้ก็ได้นะ
อืม เอาส่วนใหญ่เนี่ยจะ พอ รู้ว่าจะได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยบางหลายคนก็ งงเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเตรียมตัวมาหรืออาจจะไม่มีพื้นทางด้านนั้นมาด้วยซ้ำไปแต่ว่านี่คือการเมืองไทยครับ ตำแหน่งครม.ไม่ใช่ตำแหน่งเลือกตามความสามารถแต่ว่าหรือประสบการณ์แต่ว่าเลือกตามเหตุผลต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพการทำงานเท่าไหร่ครับ
ความจริงผมคิดว่าชาวบ้านอยากรู้เหมือนกันนะว่าการปรับครม.แต่ละครั้งเนี่ยคนที่ออกไปเนี่ยออกไปเพราะอะไรนะ
อืม
มันเหมือนกับรัฐบาลมีหน้าที่ต้องประเมินให้ชาวบ้านรับรู้ได้ว่าอ๋อคนคนนี้ที่ดิฉันหรือผมเอามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยที่เขาต้องออกไปเพราะว่าเขาล้มเหลวทางด้านนี้หรือว่าเขาไม่เหมาะสมด้านนี้
สอบผ่านไหม อืม อืม
และคนใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะดีกว่าตรงไหนยังไงเนี่ยผมว่าคำพวกนี้ไม่ว่าชุดไหนก็ตามเนี่ยไม่ค่อยมีคำอธิบายให้ชาวบ้านได้รับรู้นะ
อืม ว่าถ้าเป็นบริษัทเอกชนมันมี probation 3-4 เดือนใช่ไหมครับแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยครม.ชุดหลังสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยนี่อยู่แค่ไม่ถึงปีมั้ง
ครับ ไม่ถึงแล้วครับ
อืมฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าครม.แต่ละชุดเนี่ยมีช่วง probation ช่วงทดลองงานกี่เดือน และแต่จะตัดสินกันว่าประเมินผ่านไม่ผ่านตรงไหนช่วงไหน
ใช่แล้วเอา
ที่อเมริกาเขาบอก100 วัน
รายวัน
100 วัน
แล้วต้องมีการประเมินด้วยว่าไม่ผ่านเพราะอะไร
อืม
คือถ้าดูจากถ้าเปรียบเทียบบริษัทเมื่อที่คุณชัยบอกนะครับว่า
อืม
เอาออกตั้ง20ตำแหน่งกว่าเนี่ยนะมันครึ่งเกินครึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนกับบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ย CEO บอกว่าผมจะเปลี่ยนผู้บริหารครึ่งหนึ่งเนี่ยนะแสดงว่ามันต้องมีปัญหามากบริษัทนี้ใช่ไหม
อืม อืม เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ครับแต่ว่าการเมืองก็เขาไม่ได้ประเมินกันตรงนั้นฉะนั้นก็เป็น ประเด็นเรื่องของว่าอยู่มุมไหนมีบทบาทเกี่ยวข้องกับใครสายไหนต่างๆนานาซึ่งผมว่าเราชวน หัวหน้าข่าวการเมืองของเราคุยดีกว่าเพราะว่าก็ได้ติดตามสถานการณ์นี่ใกล้ชิด
ใช่ ครับ
เหมาะรู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของการปรับครั้งนี้เป็นยังไง
ครับคุณสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์นะครับดูเหมือนว่าใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังการปรับครม.ครั้งนี้ ต้องการให้ภาพออกมาว่าครม.ปูห้าที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นครม.ที่หน้าตาดีที่สุดเลยในบรรดาครม.ของคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็คือ มีแหล่งข่าวในรัฐบาลเขาพูดเขาบอกว่าครม.ปู5เนี่ยต้องเหมือนเป็น new cabinet คือโฉมใหม่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าดูจากปริมาณ
ใช่ครับ อืมอืม
ครึ่งเกินครึ่งหนึ่งของรัฐมนตรีที่มีการปรับเปลี่ยน
อืม ครับ
มีคนเข้ามาใหม่มีคนออกไปเนี่ย แล้วก็ดูโฉมหน้าที่ออกมาเนี่ย มันก็พอจะมองได้เหมือนกันว่า
ครับ
เป็นโฉมใหม่
อืม
ซึ่งถ้าเรามองแบบมองแวบๆมองจากโผที่ออกมาเนี่ย
อืมอืม
ก็อาจจะ บอกว่าหน้าตาดูดีขึ้น
ครับ
คืออย่างน้อยส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครเกี่ยวพันหรือถูกโยงใยกับปัญหาหรือข้อกล่าวหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี2ปีแรกเลยใช่ไหม
คืออย่างแรก
ก็อาจจะน่าจะเป็นเหตุผลก็ได้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับอืม
อย่างแรกเนี่ยก็คือว่าเป้าของการปรับครม.ครั้งนี้ก็คือบอกว่าเรื่องจำนำข้าว
อืม อ่า
ถ้าบอกว่าเรื่องจำนำข้าวเนี่ยทำให้รัฐบาลเข้าสู่ขาลงเนี่
อืม
อ่า
ยครั้งนี้เขาปรับครม.แล้วเขาเอารัฐมนตรีที่มีปัญหาออกไปเลย
อืม
ใช่ครับ
ก็คือคุณบุญทรง
อืม
แต่มันไม่ใช่เรื่องข้าวอย่างเดียวถ้าเรื่องข้าวอย่างเดียวก็ปรับคุณบุญทรงแล้วก็อีกสองสามคนแต่ว่านี่โอ้โหเกือบทุกกระทรวงเลยอ่ะ
ใช่ครับอืม
คือเป้าหมายรัฐ
อย่างคุณชุนเฉลิมก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยใช่ไหมครับก็ต้องย้ายกระทรวง
ใช่ค่ะ เป้าหมายของรัฐบาลของคุณทักษิณสไตล์คุณทักษิณก็คือเดิมเขาบอกเขาปรับครม.ทุก6เดือน
อืม
อืม
เพราะว่าคนเขาเยอะ
อืม <laughs> ใช่ครับ
ต้องสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามา
อ่า
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าเก้าอี้ดนตรี
ครับ
สมบัติผลัดกันชมอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
ครับ
อืมอืม
ก็ที่ย้ายหลายท่านก็คงจะว่าเอาได้ละเป็นรัฐมนตรี6 เดือนแล้วนะ
อืม
ตอบแทนบุญคุณแล้วนะก็จบก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
อืม
การเมืองเนี่ยโดยเฉพาะการเมืองช่วงหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เยอะเลยครับว่าทุกคนมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนไม่สำคัญขอให้ได้เป็นก็แล้วกัน
ใช่
อืม
ฉะนั้นประชาชนก็เลยวัดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ใช่
ว่ารัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรเราจะประเมินอย่างไร หรือว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องเห็นความสำคัญของตำแหน่งรัฐมนตรีละเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานละมันเป็นเรื่องว่า เขามีโอกาสได้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีก็ภายในพรรคการเมืองเองตอบแทนกันเสร็จแล้วก็จบนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็ต้องคาดหวังว่าคนที่จะทำงานจริงคือข้าราชการประจำหรือเปล่า
อืมใช่
อืมค่ะ
ที่จะเป็นคนตัดสินว่ากระทรวงนี้กระทรวงนั้นเนี่ย ฝีมือผลงานเป็นอย่างไร
ครับแม้แต่เอาการเอาคุณบุญส่งออกไปจากตำแหน่งเนี่ยมันก็น่าจะเกิดคำถามเหมือนกันว่าถ้ารัฐบาลมีความมั่นใจว่านโยบายจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีที่ถูกต้องใช่ไหมครับแล้วคุณบุญทรงทำมาโอ้ก่อนหน้านี้บอกมาปกป้องเต็มที่เลยเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่วันหนึ่งคดีบอกว่าปลดไปแล้ว
ค่ะ
โดยไม่ต้องมีคำอธิบายเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับการยอมรับไกลๆหรือเปล่า ว่ามันล้มเหลว
คือสถานการณ์ตอนนี้ก็
อืม
อาจจะมีแต่รัฐบาลน่ะที่บอกว่ามันยังไม่ล้มเหลวแ
อืม
ครับ
อืม
ต่ถ้าเรามองจากปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างวันนี้มีการไป มีการไปตรวจโรงสี
อ่าครับ
อืม
อืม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 
ของต่างจังหวัดอะไรเนี่ยค่ะ ก็เจอเลยว่าข้าวล่องหนอีกหลายๆที่
อ่า
อืมอืม
มีเรื่องการโกงคือทุกเรื่องที่มันมีการติติงมีอะไรกันก่อนหน้านี้มันปรากฏออกมาเป็นหลักฐาน
ครับ
ครับอืม
ครับเอาละครับคุณสมฤทัยดูจากชื่อทั้งหมดแล้วเนี่ยจุดไหนที่คิดว่ามันมีความน่าสนใจหรือสะท้อน อะไรที่ มันชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้มันจะเดินหน้าไปทางไหนบ้าง
มองเศรษฐกิจก่อนทีมเศรษฐกิจเปลี่ยนอะไรมากมายไหมครับคุณกิติรัตน์ก็ยังอยู่นะครับ
เศรษฐกิจ
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
อืม
ครับคิดถ้าเรามอง
มีพาณิชย์
อืม
ที่เอาคุณนิวัฒน์ธำรง
ครับ
เข้ามา
อืม
อืม
แล้วก็ คุณนิวัฒน์ธำรงเนี่ยคือถ้ามองในเส้นสายทางการเมืองอ่ะก็ถือว่าเป็นคนของนายก
อืมอืมเขาเคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนใช่ไหมครับอืม
ยิ่งลักษณ์ ใกล้ชิดกันจากเดิมเนี่ยถ้าคุณบุญทรงเนี่ยเป็นสายของพี่สาวนายกก็คือ
อืม
ของคุณเยาวภา
อืมอืม
ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่า ตอนนี้ถ้ามองแค่ภาพ นายก ทีมของนายกเป็นคนกุม ทีมเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ อืมอืม
จากเดิมที่คิดว่าคุณกิติรัตน์จะต้อง โดนเด้งหรือเปล่าโดนปรับหรือเปล่าถึงที่สุดคุณกิติรัตน์ก็ยังเหนียวอยู่ที่เดิม
อ่าอืม
เพราะว่าคุณกิติรัตน์เอาตัวออกห่างจากเรื่องจำนำข้าวได้พอสมควรช่วงหลังๆที่รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
footwork ดีนะครับถอยไปทัน
ค่ะ
ก็โยนกลับไปให้กับรัฐมนตรีพาณิชย์มากกว่า
อืม
จริงๆเกือบจะบอกว่า
อืม
คุณกิติรัตน์เอาตัวเลขที่บอกว่าขาดทุนเนี่ยมาเป็นคนบอกเลยเพราะว่าคนที่ปิดบัญชีเนี่ยอยู่กระทรวงการคลังและตัวเลขก็บอกว่าขาดทุนจำนวนมากกว่าที่คาด
อืม ค่ะ
ก็กลับไปที่คุณบุญทรงคุณบุญทรงตอบคำถามนักข่าวในการแถลงข่าวนั้นไม่ได้วันนั้นผมคิดเป็นวันที่เริ่มต้นนับถอยหลังแล้วแหละ
ค่ะ
สำหรับคุณบุญทรง ซึ่งก็เปลี่ยนครั้งนี้ก็คุณบุญทรงก็จะเป็นคนรับไปคนเดียวก็ได้ทั้งหมดนี้นะครับ
ใช่ อืม
แต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องรับจำนำข้าวนะเพราะว่ายังไงยังไงรัฐบาลก็ต้องกลับมาพิจารณาเอายังไงอะเรื่องนี้จะลดไหมเป็น
ตัดตอน
12,000 ไหม หรือว่าจะเปลี่ยนวิธีการรับจำนำไหมหรือว่างบประมาณจะเอามาจากไหนจะขาดทุนอีกเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้หนีปัญหาเดิมนะครับถึงแม้ว่าคุณนิวัฒน์บุญทรงจะมาทำเรื่อง
อืม ครับ
ข้าวสมมติว่าเป็นมาดูแลกระทรวงพาณิชย์ก็ตามแต่
อืม
อืม
ว่าคุณบุญทรง ไม่อยู่แล้วเนี่ยคุณนิวัฒน์ธำรงทำงานกับคุณกิติรัตน์อาจจะเข้าขากันมากกว่า
อืมค่ะ
อืม ก็ผมคิดว่าก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีอำนาจต่อรองอยู่เหลืออยู่บ้างนะครับเพราะว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยใกล้ชิดที่สุดละไว้ใจที่สุดละนะครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยใน ครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมก็ยังเป็นโควต้าเดิม
ของกระทรวงชาติพัฒนา
ชาติ
ครับ
ค่ะพรรคชาติพัฒนา
พัฒนาอยู่นะครับ
ครับ
พรรคชาติพัฒนา
แต่ว่าพาณิชย์ คลัง และก็เรื่องงบประมาณต่างๆก็ยังอยู่ภายใต้นายกสายตรงอยู่ครับ
ครับ ใช่ครับเป็นคนที่นายกคุยได้รู้เรื่องคุณกิติรัตน์คุณนิวัฒน์ธำรงนะครับก็เป็นคนที่ไว้ใจว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คราวนี้พูดถึงตัวนายกเองเนี่ยตอนนี้ก็มีบทบาทมากขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่ง
กลาโหม
กลาโหมนี่ก็คงจะเป็นคำถามเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่คุณเทพชัยอย่าลืมนะว่าตอนที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมาใหม่ๆเป็นนายกก็เคยมีการเกริ่นนะ
ใช่จะมีการพูดกันเหมือนกับว่าอาศัยความเป็นผู้หญิงเนี่ยนิ่มนวล
อยากจะส่งเข้ามา
ใช่เริ่มใหม่เลยเป็นเรียกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเลยผมจำได้ว่ามีข่าวกระแสว่าอ้าวท่านนายกเนี่ยคุมกลาโหมด้วยควบด้วยแต่ตอนนั้นมีเสียงคล้ายๆกับว่าโอ้ถ้าผู้หญิงคุมความมั่นคงนี่ต้องฝ่ายผู้นำ
ใช่ไหมครับ
ทหาร
ความมั่นคงจะรู้สึกอย่างไรแต่ตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
คุณ ยิ่งลักษณ์สามารถจะสร้างความสัมพันธ์กับฝ่ายทหารค่อนข้างจะดีก็ได้จังหวะที่จะเข้าไป
ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับกองทัพโดยเฉพาะแม่ทัพบกคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็
มีข่าววงในบอกว่าเหตุผลสำคัญเลยที่ต้องส่งคุณยิ่งลักษณ์ไปเนี่ยเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสามารถพูดคุยกับผบ.ทบ.คือท่านประยุทธ์ได้รู้เรื่องที่สุด <laughs> คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอย่างท่านสุกำพลก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ครับ
ก็ไม่คุยด้วยท่านประยุทธ์ก็ไม่คุยด้วยทาง คนใหม่ที่เข้าไปท่านยุทธศักดิ์ที่เคยอยู่มาแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยความสัมพันธ์ก็เรียกว่า
ครับ
ไม่ค่อย happy เท่าไหร่
อืม
ทีนี้บอกว่า ก็ไม่มีตัวเลือกแล้วก็เลยต้องส่งคุณยิ่งลักษณ์
อืม
อ่า
ไปซึ่งไปทำภารกิจสำคัญ
ครับ
มีการมองว่า อันนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่สำหรับคุณทักษิณ
อืม
ว่าเขาจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
อ่า
อืม
เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งผบ.ทบ.ซึ่งคุณประยุทธ์เนี่ยปีหน้าเขาจะเกษียณ
อ่า
อืมอืม
แต่ก่อนจะเกษียณเนี่ยมันจะต้องมีการจัดทัพแล้วก็จัดโผปีนี้
อ่า อืม
อืม
จะเป็นช่วงที่สำคัญมาก
นี่เป็น ใช่ใช่ ก็คำถามใหญ่คือว่าคุณประยุทธ์จะอยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.จนถึงปีหน้าจนถึงเกษียณหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้ก็จะมีบอกว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็จะเด้งจะปลดท่านประยุทธ์เนี่ยแหละ
อืม
ตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่ทีนี้
อ่า
ตั้งแต่นายกยิ่งลักษณ์มา
ใช่
อืม
ก็มีข่าวกระแสนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ประนีประนอมกว่า
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็รู้ว่าถ้า หักด้ามพร้าด้วยหัวเข่าเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหากับรัฐบาลมากกว่าฉะนั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ประคับประคองมาตลอด
อืม
ผมเชื่อว่าก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในระดับถึงระดับที่ว่าทางกองทัพก็ไม่คิดว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นศัตรูละอย่างน้อยสุดก็มีอะไรก็ยังพูดกันได้
ครับ อืม
แต่พอคุณสุกำพลเข้าไปมันก็ตึงๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์คงดีใจนะที่คุณยิ่งลักษณ์มาดูแลกระทรวงกลาโหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็มีคำถามที่ถามกันมาทุกครั้งที่มีการปรับครม.คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ <laughs> นะครับเที่ยวนี้ดูเหมือนว่าก็ยังผิดหวังอยู่ใช่ไหม
ถึงที่สุดเป็นอย่างนั้น
อืม
มี นักวิเคราะห์จริงๆก็คือทางซีกของทางเพื่อไทยทางรัฐบาลเองเนี่ยแหละก็ ทางกลุ่มเสื้อแดงก็มีการมองด้วยบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ คุณจตุพรอกหักอีกรอบเนี่ยเพราะว่าคุณทักษิณอยากกลับบ้าน
อืม
เพราะว่าถ้าเอาคุณจตุพรเข้ามาเนี่ยแรงปะทะ
อืม อืม อืม
มันเยอะมาก
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่อง
อ๋อ
พูดกันบอกเอ๊ะเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่คุณจตุพรเคยมาพูด
ครับ
บอกว่าอย่าเอาจตุพรเข้าไปนะถ้าอยากจะกลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าอ่า อืม
อืม
อันนี้ก็มีการมองกันไปแต่ก็คือว่า ถ้ามองให้ลึกๆจริงๆเนี่ยคือก็มีคำถามบอกว่าเอ๊ะไม่เอาคุณจตุพรเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเสื้อแดงมีปัญหากับรัฐบาลหรือเปล่า
อืม
อ่า
อืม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 
แต่ถ้าเราไปแจกแจงดูกลุ่มเสื้อแดงจริงๆแล้วเนี่ยนปช.เป็นแค่สับเซตหนึ่งของกลุ่มเสื้อแดง
อืม
อ่า
เสื้อแดงจริงๆมันกระจายทั่วประเทศ
อืมอืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิด
อืม
คุณจตุพรไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มถ้า ชั่งน้ำหนักกันดูแล้วใช่ไหมครับว่าคงไม่ถึงขั้นที่ทำให้กลุ่มเสื้อแดงไม่พอใจออกมาเดินขบวนต่อต้านอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและ
แล้วอธิบายยังไงล่ะว่าคุณเฉลิมซึ่งก็ประกาศว่าจะให้คุณทักษิณกลับมาทุกวันเนี่ย ถูกย้ายไปอยู่แรงงานอย่างเงี้ยถือว่า
ลดบทบาท
ลด
ลดบทบาทหน่อย
ผมว่าการที่คุณเฉลิมพูดเรื่องให้คุณทักษิณกลับบ้านนี่แหละ <laughs> น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งละ <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเฉลิมพูดเรื่องผมจะเอาทักษิณกลับบ้านเนี่ยนะมันสร้างกระแสขึ้นมาทุกทีเลยนะครับ
โดยตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้
นั่นแหละค่ะคือไม่แน่ว่าคุณเฉลิมเนี่ยตั้งใจคือเหมือนกับ พลีชีพอ่ะ
คืออ่าฮะ
ก็คือ เล่นบทเหมือนกับว่าถ้ายังไงถ้าจะโดนด่าหรืออะไรก็ผมยอมรับเอง
ครับ เอาถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรจะถูกย้ายจากตำแหน่งเดิมซึ่งดูแลมหาดไทยดูแลตำรวจดูแลความมั่นคงด้วยเนี่ย
แต่อาจจะมีเหตุผลอย่างมีการมองว่าที่เอาคุณประชามาเป็นรองนายกดูตำรวจเนี่ย
อืม อืม
คุณประชาเนี่ยคือถ้าอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็จะมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทางเสื้อแดงทางอีสาน
อืม
มันก็จะมีหลายอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
อืมอืม
ผมคิดว่าตอนที่คุณยิ่งลักษณ์มอบหมายคุณเฉลิมมาดูแลเรื่องภาคใต้เนี่ยก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่า
อืม
คุณมี KPI แล้วนะ
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่แต่งตั้งมาเนี่ยผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันนะ
วัดกันตรงนี้นะ อืม
ที่จะช่วยผลักดันเรื่องกระบวนการเจรจาสันติภาพ เรื่องความไม่สงบภาคใต้เนี่ยคุณเฉลิมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งแหละถ้าจะประเมินกันด้วยผลงาน
ไม่แต่ผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าคุณทักษิณก็ไม่เคยคาดหวังคุณเฉลิมจะมีผลงานในฐานะ
นะครับ
ตำแหน่งในครม.นะ ความจริงหน้าที่หลักคือเป็นคนที่ปกป้อง นายกยิ่งลักษณ์ในสภา
แต่
คือใช้วาทะที่จะสู้กับใครก็ตามแต่ที่มาวิจารณ์นั่นแหละผมว่าเป็นบทบาทหลักที่ได้รับมอบหมายส่วนตำแหน่งรัฐมนตรี ภาคใต้โดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้อยู่ในความคาดหวัง
แต่ก็
เพียงแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้จะมอบหมายใครเพราะว่าความมั่นคงมันต้องมีคนดูนายกก็ต้องบอกว่าอ้าวนักข่าวถามทุกวันใครดูแลทางใต้ ซึ่งปกติเนี่ยถ้านายกเองบอกดูแลเองเนี่ยมันก็จะใกล้ตัวเกินไปก็เลยมอบให้รองนายกคนใดคนหนึ่งมันก็ต้องเป็นคุณเฉลิมเพราะคนอื่น รองนายกต่างประเทศรองนายกคนหนึ่งดูแลต่างประเทศรองนายกคนหนึ่งดูแลการศึกษา รองนายกอีกคนหนึ่งก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจครับ
อืม
ฉะนั้นความมั่นคงก็ต้องมีคุณเฉลิมก็หวังว่าคุณเฉลิมจะสามารถพูด ถึงการแก้ปัญหาโดยไม่ต้องไปทำให้ฟังดูเหมือนเราได้แก้ปัญหาลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คุณเฉลิมอาจจะดีใจก็ได้นะคะ
ใช่ผมว่าออกมาจากไอ้ตรง
ใช่
เรื่องใต้ได้
ที่
ก็พูดเองว่าไม่ถนัด
ในครัวร้อนๆเลยอ่ะ
คุณเฉลิมพูดเองมาตลอดว่าไม่ถนัดเรื่องภาคใต้นะครับแต่จำใจต้องทำเพราะว่านายกสั่งมา
อืม อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนดุใช่ไหมตอนนี้มาทำรายงานนี่ก็คงไม่ต้องเจอนักข่าวทุกวันไม่ต้องมา ปะทะคารมหรือว่าพูดอะไรที่มันอาจจะถูกตีความไปต่างๆนานาทางด้านการเมืองใช่ไหม
อืม แต่เมื่อวานนี่คุณสมฤทัยเมื่อวานนี่คุณเฉลิมบอกไม่ใช่เหรอก่อนที่จะมีข่าวว่าใครอยู่ที่ไหนอ่ะว่าโอ้ยถ้าผมไม่อยู่ทำเนียบนักข่าวก็จะเหงาอะไรทำนองนั้น
แต่จริงๆแล้วคุณเฉลิมไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็
สร้างข่าวได้เป็นข่าวได้
<laughs> ถ้า มีวิธีการที่จะ
นักข่าวต้องวิ่งไปหาจนได้แหละเพราะอยู่ดีๆแกก็จะบอกว่ามีใครบ้างจะเตรียมล้มรัฐบาลตัวย่ออะไรต่างๆ
ทำให้เป็น ค่ะ
คราวนี้มีคุณจตุรนต์ฉายแสง ซึ่งเป็นอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยเนี่ยตอนนี้ก็กลับมามีบทบาทชัดเจนแล้วนะครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคือก่อนหน้านี้มีการพูดกันบอกว่าคุณจตุรนต์เนี่ย
อืม
น่าจะยากนะที่จะเข้ามา
ครับ
เพราะว่าเขาเชื่อในทฤษฎีที่บอกว่า คุณจตุรนต์เนี่ยภาพดี
อืม
เดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาบดบังรัศมีนายก แต่ถึงที่สุดวันนี้ก็ได้เข้ามา
<laughs>
ก็เคยอยู่ศึกษาไม่ใช่เหรอครับ
เคยอยู่ค่ะ
ฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษาแต่ว่า อย่างที่วันก่อนเราพูดคุยกับรัฐมนตรีศึกษาคุณพงเทพเนี่ย ก็ บอกว่าไม่มีใครอยู่นานพอที่จะทำอะไรได้อะในกระทรวงนี้อืม
ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่ากระทรวงสาธารณการเนี่ยก็เป็นหัวใจละเป็นกระทรวงที่เป็นหัวใจของประเทศชาติเลยแต่ว่า
อืม อืม
ดูเหมือนว่าความสำคัญที่ให้เนี่ยมันก็ การเมืองกำกับอ่ะ
อืม
มันก็ทำให้คนที่มานั่งตำแหน่งนี้อาจจะมีความคิดที่ดีก็ได้นะความจริง
ครับ
ที่เราได้พูดคุยกับนักการศึกษาเยอะแยะเลยเนี่ยทั้งเอกชนทั้งนักวิชาการก็พร้อมจะ
อืม ช่วย
ช่วยนะสนับสนุน
ไม่ว่าใครจะมาไม่ว่าใครเป็นรัฐมนตรีศึกษามาเนี่ยเอกชนก็พร้อมจะช่วยเพราะรู้ว่ามันสำคัญแล้วต้องเอาการเมืองออกไปจากนโยบายการศึกษา แต่ว่า
เปลี่ยนตลอด
ประเด็นก็คือว่าการเมืองนั่นแหละคือตัวเปลี่ยน ผู้ที่มารับผิดชอบนโยบายการศึกษามันก็เลยทำให้ไม่มีทางเริ่มต้นได้สักทีหนึ่งครับ
ครับคราวนี้ถ้าหน้าตาของครม.ปูห้าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับตามที่ทาง ใครก็ตามที่จัดโผนี่อยู่อ้างว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วตัวคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยคุณสมฤทัยคิดว่าจากนี้ไปบทบาทจะปรับเปลี่ยนอะไรไหมเพื่อมันดูดีขึ้นเหมือนกับครม.ด้วย
คือคุณยิ่งลักษณ์ต่อไปคนก็อาจจะจับตาดูบทบาทใหม่ของเธอ
ครับ
ที่กระทรวงกลาโหม
ต้องเจอคำถามจากนักข่าวหลากหลายมากขึ้นละตอนนี้แหละนะครับ
ค่ะแต่ก็ยังมีการมองว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะเล่นบทเหมือนเดิมที่เธอเป็นนายก
ครับ
ก็คือว่า
ใช่
เหมือนไปอยู่ตรงนั้นเฉยๆ แล้วก็ทำอะไรคือสิ่งที่ทำจริงๆก็คืออาจจะทำอยู่เบื้องหลังแต่สิ่งที่จะพูดต่อสื่อเนี่ยเธอก็คงจะไม่ได้พูดอะไร
ครับ
อ่า
มากเหมือนเดิม
ก็จะให้รัฐมนตรีผบ.ทบ.ให้ปลัดกระทรวงกลาโหมพูดมากกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเรื่องภาคใต้นะครับ
อืม
ซึ่งนายกก็จะพูดกว้างๆ จะไม่ลงรายละเอียดเหมือนกับเรื่องนโยบายข้าวเหมือนกันทีนี้ปัญหานโยบายข้าวกับ
อืม ครับ
ปัญหาภาคใต้มันต่างกันตรงที่ว่าเรื่องนโยบายข้าวเนี่ยมันมีตัวเลขออกมาชัดเจนมันมีต้องตอบคำถามว่าขาดทุนจริงเท่าไหร่ และจะต้องขาดทุนอีกเท่าไหร่ข้าวเหลือเท่าไหร่มีการโกงไหมเนี่ยนายกพยายามชิ่งออกไม่ตอบรายละเอียดเนี่ยก็เลยเสียภาพแต่เรื่องภาคใต้นี่มันละเอียดอ่อนมันสามารถที่จะบ่ายเบี่ยงได้ที่จะไม่ต้องตอบตรงไปตรงมา ก็เลยไม่มีใครบอกว่าเอ๊ะทำไมนายกไม่ดูแลภาคใต้จริงจัง
อืมค่ะ
แต่เรื่องข้าวนี่มันเจอทุกวันต้องมีคำต้องเข้าใจทุกวันว่าตัวเลขมันเป็นยังไงอ่ะประชาชนต้องการรู้
ครับ
พ่อค้าส่งออกก็ต้องการรู้ต่างประเทศก็มีบทความทุกวันราคาข้าวต่างประเทศก็ ไทยเราสู้ไม่ได้อินเดียเวียดนามก็แย่งตลาดเราไปแล้วมันมีกดแรงกดดันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับแต่ผมคิดว่าจากนี้ไปคำถามหนึ่งที่นักข่าว จะต้องถามนายกในฐานะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมทุกวันก็คือตุลาคมนี้จะย้ายผบ.ทบ.ไหม
อันนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนายกคนนี้เก่งมากวิธีตอบเลี่ยงนี่เก่งมาก
เธอก็จะบอกว่าวันนี้ขอยิ้มเฉยๆเธอมีวิธีค่ะ
ผมเชื่อว่า ใช่ใช่ อ้าวก็อย่างปรับครม.
เออ
ปรับครม.ครั้งนี้จำได้ไหมครับเมื่อสักเดือนที่แล้ว
ใช่ อ่า
นักข่าวถามทุกวันแล้วนายกก็ไม่บอกไม่ปรับนายกก็บอกถึงเวลาจะบอกเอง แล้วก็โอ้โหลิสต์ออกมานี่ผมว่านักข่าวก็งงเหมือนกัน ปรับใหญ่ขนาดนี้ไม่มีข่าวรั่วเลยเหรอ รั่วน้อยมากใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าเขาจะปรับตอนครบ2 ปี ก็คือช่วงเปิดสภาสิงหา
ใช่ สิงหา
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนมันพลิกผัน
ก็ไม่ได้คือมันเรื่องร้อนเรื่องข้าวเนี่ย
รอไม่ได้
รอไม่ได้เพราะว่า
อ่าใช่ครับ
ประชุมกขช.อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามันต้องมีคำตอบไงครับ
ครับเอาละครับก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าหน้าตา จะดีขึ้นแล้ว นะครับฝีมือจะเป็นยังไงกับครม.ปูห้านี่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณสมฤทัยนะครับแล้วก็ผมและคุณสุชัยก็ลาไปก่อนนะครับเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์ เฟลเม็กซ์ ACOD ใหม่ชนิดเม็ดฟู่ ง่ายวันละ 1 เม็ด